สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีกับช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ กับอีกหนึ่งคลิปนะครับผม ก็คลิปมันอาจจะไล่กันนะครับกับ เลขมงคลฮานอยนะครับ แต่มันเป็นคนละตัวเลขกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นคนละประเทศเนาะ อันนึงเป็นลาวพัฒนานะครับ อันนึงเป็นประเทศลาว อันนึงเป็นประเทศเวียดนามนะครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาของคลิปนะครับ ผมฝากคำเตือนกันหน่อยนะครับ ว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ หรือเพื่อความมงคลเท่านั้นนะครับ ขอให้มีความศรัทธาและเชื่อมั่นนะครับ สักวันมันต้องโป้ง นะครับ มันอาจจะโป้งมากโป้งน้อยนะครับผมนะ นำตัวเลขไปใช้เกิดความมงคลเท่านั้นนะครับ ย้ำว่าผมไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท นะครับ การวิเคราะห์นะครับ และเลขมงคลนี้นะครับ เป็นความเห็นส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและใช้สติในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ใครที่ชอบเลขมงคลนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ ก็นะครับโอเคนะครับ ก่อนที่จะไปวิเคราะห์ของวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ 18 นะครับ คือวันต่อไปในวันศุกร์ที่ 8 นะครับ จะออกผลเนาะ เรามาดูผลการวิเคราะห์ของวันที่ 16 คือวันนี้ตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเหมือนคัดลอกกันมาเลยครับ นะครับ ผลของวันที่ 16 ของลาวพัฒนานะครับ แปลกๆนะ ช่วงหลังๆเนี่ย ปีนี้เนี่ยนะครับ ยิงหายตลอดนะครับ แต่ออกสวยนะพูดถึงนะครับ 186775 ครับ เสียใจมากนะครับ เสียใจแล้วก็เสียดายนะครับ ที่นะครับกำลังดับ 6 ไม่อยู่ ดับ 6 ให้ 3 ตัวยังโผล่มาอีกนะครับ อันนี้เสียใจมากเลย จะสแลปไปตรงนี้ก็ไม่ได้ จะสแลปมาหลักร้อยก็ไม่ได้กันนิดเดียวนะครับเนาะมาดูในส่วนของเลขดับกันก่อนนะครับ ดับหลักพันผมให้ดับ 6 นะครับ ไม่อยู่นะครับ หลุดนะครับ ก็เพิ่งหลุดนี่แหละนะครับ ก็ตั้งแต่เดือนที่แล้วสำหรับหลักพัน หลักร้อยดับ 0 ครับ อยู่นะครับ หลัก10ดับ 6 ครับ อยู่ ดับหน่วยดับ 6 ครับ อยู่ นะครับ อยู่ด้วยกัน 3 หลักนะครับ จาก 4 หลักเนาะ มาดูในตัวเด่นครับ เด่นจัดคือ 4 นะครับ ไม่มานะครับ อันนี้ไม่มานะครับ ลองมาคือ 2 นะครับ เด่น 3 ตัวคือ 2 4 7 ครับ 7 เด้งเลยทีนี้ นี่ นะครับ 7 เด้งเลยนะครับ 8 ไม่ได้ประกบ81นะครับ86ไอ้81 76แล้วก็75อันนี้เสียดายนะครับผมไปพิกัดอยู่ที่เลข4นะครับเลข4แล้วก็เลข2นะครับ75อันนี้ก็ไม่มีเนาะก็ว่ากันไปนะครับต่อไปก็จะเป็นของวันที่18นะครับผม17 18โอเคนะครับวันที่18เนาะ นะครับ ต้องโป้งครับวันที่18นะครับจะโป้งเยอะ หรือว่าโป้งน้อย รอลุ้นกันนะครับ เลขมงคลแบบนี้แหละครับไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจก นะครับเป็นเลขมงคลจากทางช่องเรานะครับ ช่องศรัทธาปาฎิหาริย์ ดับเหมือนเดิมครับจะอยู่หรือจะไปอันนี้ก็ผมไม่อาจที่จะ ฟันโชว์ได้นะครับ หลักร้อย หลักสิบ หลุดใช่ว่าจะหลุดต่อเนื่องเสมอไปนะครับเข้าใช่ว่าจะเข้าต่อเนื่องเสมอไปอันนี้คือความเป็นจริงที่ต้องเข้าใจก่อนนะครับนะ ทีนี้มาดูครับ ตัวดับก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะครับดับ1,110หน่วย แม่ ดับหลักพันนี่ซึ้งเลย4แล้วกันนะครับ ดับหลักร้อย ยังอยู่ต่อเนื่องนะครับ4อีกนะครับ3นะครับหลักสิบ หลักหน่วย5ไม่ใช่1 2 3 4นะครับ3นะครับถ้าดับแบบอย่างเงี้ย หวาดเสียวหวาดเสียวกันครับบอกได้เลยนะหวาดเสียวกัน มาดูตัวเด่นครับทีนี้ 6 7 6 7 4 6 7 4ครับ 6 7 4 2สำหรับ4ตัว นะครับประกบ 4 7 3 7 6 7 6 3 4 2 3 2ตัวกันไกลสุดเอ้ยไม่ใช่32ไม่ใช่36นะครับ เลข2นะครับทุกคน ไม่ใช่ออก36หรอเขียนอุตส่าห์เขียนผิดไปแล้วแก้ให้นะครับ47 37 67 63 42 32นะครับ ช่างมัน <laughs> นะครับช่างมันนะครับอย่าทำให้เลขเด่นตัดเลขดับทิ้งนะครับผมให้ ความสำคัญกับเลขเด่นตลอดนะครับ7ตัวเดียวครับ7 6 7 8 6 7 9 6 8 9 7 8 9 2 7 4 นี่ แค่นี้ครับ แค่นี้ถ้าจะมาก็มา <laughs> นะครับ เพราะว่ามันเป็นเลขมงคลนะครับ มันอาจถ้ามันมามันก็อาจจะมาเยอะนะครับ ถ้ามันมามันก็อาจจะมาเยอะ ไม่อาจจะบึ้มเลยแหละนะครับ ให้เล็งตัวเด่นมากกว่าตัวดับนะครับสำหรับวันที่ 18 วันศุกร์นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ขอบพระคุณและสวัสดีนะครับ